อันนี้ทุกคนเดี๋ยวเรามาสุ่มกันว่าเราจะได้ยางรัดผมสีอะไรนะอ่ะน้องซินมาเลือกเร็ว เลือกไปหนึ่งกล่อง หนึ่งโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเราจะได้ยางรัดผมสีอะไรนะคะ ทุกคนกินแกะเลยค่ะ L O L อ่ะ ข้างในมีอะไรบ้าง นี่ยางรัดผมที่ได้จะเป็นสีชมพู
ชื่อ
ลายน่ารักมากทุกคนนี่จะเป็นลาย L O L สีชมพูนะคะ น่ารักมาก เลยค่ะ
L O L Happy Birthday
แล้วก็ได้อะไรอีกนะคะ มีบิสกิต แล้วก็มีสติกเกอร์ด้วย สติกเกอร์อยู่นี่แล้ว นี่ สติกเกอร์วับแวบวับแวบวับแวบ
สติ๊กกี้
อ่า สรุปแล้วเราได้ยางรัดผมสีชมพูนะคะ ยางรัดผมที่น้องซีนอยากได้สีอะไรนะลูก
สี
สีม่วง เดี๋ยวเราซื้อใหม่เนาะ ว่าเราจะได้ไหมตัวเนี้ย
แต่เกือบได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราไป เราเกือบได้แล้วเดี๋ยวเราไปจุ่มใหม่ จุ่ม L O L กันใหม่ในเซเว่นนะคะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ก็ได้
โอเค อันนี้ก็สวยอันนี้ก็
สวยดี มันสวย
สวยสวยหมดทุกแบบเลย เดี๋ยวเราค่อยจุ่มใหม่นะทุกคน โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายมีตัวที่ มีด้วยอ่ะ
มีตัวไหนคะ
ตัวเนี้ย
อ๋อ เออ น่ารัก โอเคค่ะ